สวัสดีครับ รีวิวเส้นทางตอนนี้ สองทุ่มครึ่งครับตอน สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม เดี๋ยวจะรีวิวเส้นทางถนนมิตรภาพ วิ่งจาก ออกมาแล้วก่อนจะถึงแก่งคอยขึ้นเขา นะฮะก่อนจะถึงแก่งคอยช่วงขึ้นเขา ซ้ายมือตรงนี้ก็คือมวกเหล็กนะที่ฟาร์มโคดมไทยเดนมาร์กอยู่ซ้ายมือข้างหน้า ตรงสะพานตรงนี้นี่สะพานตรงนี้เดี๋ยว พอพ้นสะพานตรงนี้ก็จะเป็น ที่ก็มีจัดงานโคดม มวกเหล็กตรงนี้มวกเหล็กนะครับ ก็บอกว่าก่อนจะถึงแก่งคอยช่วงตรงนี้17 กิโลครับนี่ฮะซ้ายมือ ฟาร์มโคดมไทยเดนมาร์กอยู่ตรงนี้ ที่เขาจัดงานโคดม ของอำเภอมวกเหล็ก ผมจะเริ่มรีวิวตรงนี้นะครับ ช่วงเอาเป็นว่า สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขา ซึ่งจะ เขาตรงนี้ก็คือก่อนที่จะถึงแก่งคอย17 กิโลตอนนี้ก็เหลือประมาณ16แล้ว16-15 กิโลแล้วเริ่มขึ้นเขาแล้วครับ ไปดูทางขึ้นเขาช่วงกลางคืนครับรถเยอะมาก รถถนนมิตรภาพนะรถเยอะมาก ค่ำคืนนะนี่ช่วงค่ำคืนนะครับ ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับเอาได้กี่นาทีก็เอาตามนั้นเลย นี่เลนขวาก็จะเป็นรถเก๋งรถกระบะเลนกลาง6 ล้อเลนซ้ายสุดก็เป็น18 ล้อพ่วงอะไรพวกนั้น ใช้ความเร็วได้ก็เลนขวานี่แหละ ขึ้นเขาแล้วนะครับ ตืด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  นี่ครับมานี่แล้วครับมานี่แล้วขึ้นเขาเริ่มไต่ระดับขึ้นไปนิดนึงครับ ไม่เคยรีวิวตอนกลางคืนนะครับไม่ทราบว่าเดี๋ยว สภาพจะเป็นยังไง ให้ดูให้ดูให้ดูนะ ดูเพื่อความบันเทิง แฝงด้วยความรู้นิดหน่อยขึ้นเขาแล้วนะ นี่ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่90 กิโลครับ ต่อชั่วโมง80 กิโลครับก็วันขึ้นช่วงนี้ขึ้นเขา ก็เอามาฝากครับ บางคนไม่เคยมาฮะมันก็ไม่เคยมาเส้นนี้ ส่วนน้อยนะที่ไม่เคยมานะฮะตั้ง ทางใต้อ่ะผมคงไม่ค่อยได้เห็น ถนนนี้ ถนนมิตรภาพวิ่งจากนี่เลยถ้ามาทางใต้ก็สระบุรีไป โคราชแต่ตอนนี้ วิ่งกลับ จากมวกเหล็กไป เอาแค่แก่งคอยนะครับก่อนจะถึงสระบุรี กำลังขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้ สี่เลนสี่เลนนี่ฝั่
นี่มันลง
งนี้ขึ้นฝั่งนู้นลง เดี๋ยวก็ขึ้นเสร็จแล้วก็ลง นี่ขึ้นแล้วครับตอนนี้กำลัง ทำถนนครับ ปรับปรุง ซ่อมแซมถนนอยู่ นี่ถือว่าอยู่บนช่วงเก่าแต่ว่าเก่ายังไม่ถึงขนาด เยอะนี่เขาบอกว่าทางโค้งลาดชัน ใช้เกียร์ต่ำแต่ได้ก็ขึ้นไต่อ่อนๆนะฮะ10 ล้ออาจจะช้าหน่อยเพราะว่าบรรทุกของหนัก นี่ก็อยู่บนเขาแล้วนะนี่ความเร็วก็บอกข้างหน้าเมื่อกี้77 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางโค้งลาดชันนี่ก็บอกข้างหน้านะป้ายข้างหน้านะครับ ในคลิปวิดีโออาจจะมองไม่ชัดเจนเพราะมันเป็นช่วงกลางคืนตอนเกือบ3 ทุ่ม กิตติครับรีวิวตลาดรีวิวถนนหนทางเดี๋ยวกลับไปทางใต้เมื่อไหร่ในทางถนนคดเคี้ยวนะฮะเดี๋ยวเอามาฝาก เพื่อนๆตอนนี้ลงเขาแล้วครับมองยากเนาะมองไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่ ทำถนนขึ้นมาใหม่เนี่ยขึ้นเขาเป็น สมัยก่อนอาจจะชันหน่อยอันนี้ ตอนนี้ก็บอกว่าอีก11 นาทีฮะแยกบ้านนา ทางเลี่ยงเมือง17 นาที ลงเขาแล้วครับขึ้นเขาลงเขานิดหน่อยแล้ว นี่ ทางลาดชันครับลงเขาไปแล้วไต่มาขึ้นมาสุดแล้วตอนนี้ลง โอ้ ยังไม่หมดครับลงเขายังไม่หมด ก่อนจะถึงแก่งคอยอ่ะ นะประมาณ อยู่บนเขาก็ช่วงตอน10 กิโล ก่อนถึงแก่งคอย ข้างหน้าจะเป็นโรงปูนน่าจะเป็นโรงปูน ปูนซีเมนต์นะครับนี่ ก็บอกว่า
ที่
TPI PP โรงปูนนะฮะ ก็ลงเขาแล้วครับหมดแล้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ดูช่วงลงขึ้นเขาและลงเขา ก่อนจะถึงแก่งคอย ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแก่งคอยแล้ว ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เอาเป็นว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอามาฝากยาม3 ทุ่มนะถือว่า3 ทุ่มแล้วกัน channel น้องใหม่ ขอบคุณครับสำหรับคนที่กด Subscribe ให้ขอบคุณที่คนดู อันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ